มันวางฟอร์มดีครับขับรถหรู ไปไหนมีคนขับเปิดประตูให้มีมือปืนติดตามอ้างว่าเป็นแม่ของด็อกเตอร์ ที่เป็น คนสนิทของผู้ช่วยรัฐมนตรี ที่มาพูดนี่ไม่ได้ค่าโฆษณาหรือว่าเขามาขอให้พูดนะครับแต่ผมเห็นว่าคนที่เขา ทำมาหากินสุจริตแล้วก็เริ่มตั้งต้นชีวิตครอบครัวเขาเนี่ย และอีคนหาอย่างนี้ไปหลอกเขา นะครับอ้างว่าเป็นแม่ของด็อกเตอร์มีลูกว่าส่งลูกไปเรียนต่างประเทศจบปริญญาตรีโทเอก นะครับ จะจบอะไรก็ช่างแต่คุณมีไปหลอกลวงเขาอ้างว่าจะเอาสินค้าอันเนี้ย ผ่านอย.ผ่านฮาลาลแล้วส่งไปที่ประเทศญี่ปุ่น สั่งสินค้าเข้าไปทั้งหมดเป็นเงินหมดไป10 กว่าล้าน12 ล้านและแถมบอกโอต้องมีค่าดำเนินการหลอกเงินสดเข้าไปอีก2 ล้านรวม14 ล้าน เขาก็หมดเนื้อหมดตัวเลย คือ คนอย่างนี้ เขาก็ไปร้องเรียนกับท่านกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีคนนี้ กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีคนนี้เนี่ย ผมว่าท่านต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ก่อเหตุอย่างนี้มาเนี่ย ถึง7 ครั้ง8 ครั้งเลยครับ ก่อเหตุมา 7-8 ครั้งแล้ว และไปหลอกชาวบ้านที่เขาทำมาหากินสุจริตนี่ เขาหมดเนื้อหมดตัวเลยนะครับ เขาก็มาปรึกษาผม เสียงแตกเดี๋ยวนะฮะเสียงแตกเสียงดีแล้วไมค์ผมมัน300 บาทนะ ฮะไมค์มัน300 บาทไง นะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ไปแจ้งความดำเนินคดี ที่มาร้องผมนี่คือ เพราะตำรวจไม่ทำหน้าที่หรือเปล่าก็ตำรวจเขาทำหน้าที่ครับตำรวจทำหน้าที่ สั่งฟ้องไปแล้วนะครับอัยการก็ให้โทษ เพิ่มโทษ นะครับให้สอบเพิ่มนะครับว่าไปแอบอ้างเป็นบุคคลอื่นนะครับ ไอ้อย่างนี้นี่ มันไม่ดีก็เอามาเตือนกันครับเดี๋ยวมันวางฟอร์มดีครับขับรถหรู ไปไหนมีคนขับเปิดประตูให้มีมือปืนติดตามอ้างว่าเป็นแม่ของด็อกเตอร์ ที่เป็น คนสนิทของผู้ช่วยรัฐมนตรี คนหนึ่งนะครับ ผมว่าเรื่องนี้มันแก้ไขได้โดยท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านนี้ต้อง ตัดไอ้คนนี้ออกไปเลยแล้วก็แถลงข่าวเลยนะครับส่วนเรื่องคดีความที่แม่เขาไปก่อเนี่ย ก็อย่าไปแทรกแซง นะครับ คืออ้างว่าทำสัญญาเป็นคดีแพ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คืออีคนอย่างนี้เนี่ยนะ มาเนี่ยมาหลอกชาวบ้านเขาเนี่ยนะครับมาหลอกชาวบ้านเขาเนี่ยผมไม่ชอบเลย มันมีคดีอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับพอตำรวจสั่งฟ้องอัยการสั่งฟ้องไปถึงชั้นศาล มันยอมติดคุก คนจังไรแบบนี้มันยอมติดคุกติดมาปี2 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เงินที่มันโกงเขาได้เป็น10 20 30 ล้าน มันเอาไปให้ญาติพี่น้องหรือมันไปซื้อที่ดินซื้ออะไรแล้วก็ขายให้บุคคลที่สามซึ่งเขาไม่รู้เรื่อง พอทนายความ จะไปฟ้อง เรียกร้องทรัพย์สินบังคับทรัพย์เอา มาชดใช้ ก็ทำไม่ได้ ผมว่า คนอย่างนี้ไม่ควรให้ อยู่ในโลกใบนี้นะครับ อย่าให้มันได้ใช้เงินเลย นะครับอย่าให้มันจะได้ใช้เงินเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าไมค์ผมเนี่ยมันใช้ได้ไม่ได้นะครับ ผมใช้ไมค์ตะโกนคู่ไปด้วยนะครับ ผมก็ให้กำลังใจคุณทัชมาศไอ้เจ้าของแบรนด์ฟิตกูรูบางเลนเนี่ยนะครับ เขาก็เขียนมาบอกผมว่า ถ้า สินค้าเขายังมีอยู่นะครับ ตอนนี้กิโลกรัมละ399 บาท แต่ถ้าบอกว่ารู้ข่าวจากผม หรือเป็น FC ผมท่านสั่งซื้อไปเลยนะครับเขาจะลดให้เหลือกิโลกรัมละ299 บาทเขาเหลือกำไรแค่กิโลกรัมละ8 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าขายทั่วไปก็399 บาทนะครับ ในขณะที่เขากำลังจะเซแล้วก็สิ้นหวังในชีวิตเนี่ยแต่สินค้าคุณดีมีคุณภาพ ของมีในสต็อกเป็นล้านบาทเลย ก็อย่าไปท้อถอย และที่ถูกโกงเนี่ยก็ถือว่า เราอาจจะไปโกงเขาในอดีตชาติชาตินี้เขาเลยมาโกงบ้างแต่ที่ต้องเอามาพูดให้ทุกท่าน ได้ทราบเนี่ย คือมันจะอ้างว่ามันเป็นแม่ของด็อกเตอร์ ซึ่งเป็น ที่ปรึกษาและเป็นคนสนิท ของ ผู้ช่วย รัฐมนตรี ที่เป็นด็อกเตอร์ท่านหนึ่งที่ไปออกสื่อบ่อยๆรับเรื่องราวร้องทุกคนนั้นคนนี้นะครับ ข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับ ท่านก็ลองเข้าไปดูนะครับเขามีเบอร์โทรศัพท์ผมพูดก็ไม่ได้เดี๋ยวไอ้ทางนี้มันจะแบรนด์ด้วยอะไรด้วย